สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ เช้านี้อยู่ที่วังทะลุนะคะ วังทะลุ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะว่า พลายโค้กจะไล่ปลาได้ไหมวันนี้ จะได้อาหารเช้าเยอะไหมวันนี้ มีช้างอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ได้ยินเสียงร้อง พลายโค้กว่าโอ้ยได้ออกกำลังกายแต่เช้าเลยค่ะว่า ไล่ไปไล่มาแม่ควานยังไม่รู้เลยนะคะ ว่ามองนี่อยู่ตรงไหนนี่โอ้เห็นแล้วนี่นี่นี่ ตรงไม้นี่นะคะนี่ ตรงไม้ที่เสียบไว้ ให้ปลาตกใจพลายโค้ก วิถีคนเลี้ยงช้างช้างกับคนคนกับช้าง พลายโค้กทำได้ทุกอย่างนะคะ ขอให้แต่บอกเขาว่า หมดงานแล้วก็มาอยู่ที่วังทะลุกัน มาดูวิวบรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะนี่ โอ้ <laughs> อาบน้ำให้เลยอาบน้ำให้เลยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เมื่อคืนมาส่องกบแล้วก็ส่องดูในน้ำนะคะ ว่าเห็นปลาเยอะ ทำให้ควานออสนี้รู้สึกอยากจะมาใส่โมง สงสัยเมื่อคืนนอนไม่หลับทั้งคืน เสียงช้างร้อง อยู่ฝั่งนู้นนะคะนุ่น ไม่รู้จะเป็นช้างของน้องชายควานโอ๊ตหรือเปล่านะคะ ได้ยินเสียงร้องอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ มีเรือด้วย แค่พลายโค้กเดินไปเดินมาปลาก็ตกใจหมดแล้วนี่ ปลาหายหมดเช้าแล้ว เสร็จแล้วต่อไปดูผลงาน ฮะ แล้วเสร็จแล้ว ดูหลังคาใหม่นะคะ หลังคาใหม่ ยังรอ <laughs> เสร็จแล้ว เอาพลายโค้กไปผูกก่อน เดี๋ยวมาดูผลงานนะคะ ที่เวลาเห็นช้างแต่ละเชือกนี้ บางเชือกก็เอาโซ่คล้องคอไว้เพื่อป้องกันที่เวลาเขาวิ่งนะคะ เวลาช้างวิ่งนี้ เราสามารถที่จะเอาโซ่ที่อยู่บนคอเขาเหวี่ยงลงได้ เวลาทำให้เขาวิ่งนี้เขาจะวิ่งได้ไม่สะดวกนะคะ จะวิ่งช้า ถ้าเกิดว่าไม่มีโซ่นี้ โอ้ สุดยอด วิ่งได้เร็วมาก อันนี้คือวิธีป้องกันอีกอย่างหนึ่งนะคะ ป้องกันช้างวิ่ง เวลาเขาวิ่งแรงๆนี้โซ่จะตีขา ตีขาเสร็จ จะให้เขาวิ่งไม่ถนัดนะคะ ไม่เหมือน ขาไม่มีโซ่นี้จะวิ่งถนัดมาก พรทิพย์ยืนโยกหัวส่ายหัวอยู่ เดี๋ยวพลายโค้กไปเอาของกินให้ก่อน เอาสับปะรดให้ก่อน พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เมื่อคืนมาจับกบจับเขียดแถวนี้ไม่มีเลย เขาบอกว่าแม่ควาน เดินเสียงดังกบหายหมดเขาว่า โอ้ my god โทษฉันอีกแล้ว แล้วไปงัดอีกแล้วนะคะ พลายโค้กเสร็จจากงานแล้วก็ต้องไปงัดหญ้าให้ตัวเองกินอีก งัดสับปะรด พรทิพย์ ไปแล้วนะคะ นู่น จะหอบสับปะรด โอ้หอบลงจากรถก่อน ทำงานได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะพลายโค้ก อู้ ปลาขึ้น ปลาขึ้น มาแล้วหอบมาเยอะขนาดไหนได้กินเยอะขนาดนั้น เพราะว่าน้ำ ยังไม่ลดนะคะนี่เพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยน้ำที่เขื่อน น้ำเลยขังอยู่รถเราเข้าไม่ได้ต้องมีพายโค้ก เท่านั้น ที่ต้องหอบหญ้ามาให้ ภรรยาและตัวเองกิน แล้วการยาวของเรา มองไกลๆอาจจะนิดแต่พออยู่ใกล้ๆนี้เยอะนะคะนี่ พายโค้กว่าภรรยาจ๋ารอแป๊บนึงนะจ๊ะภรรยาจ๋า พรทิพย์ว่ารอได้จ้ารอได้ บรรยากาศแบบนี้ไม่เห็นบ่อย นี่มาแล้วจ้า สับปะรดจ้า เจพลทิพย์รอกินอย่างเดียว โอ้ พลทิพย์ร้องอย่างเดียวเลย สามีหายแป๊บเดียวร้องใหญ่เลยพลทิพย์นี่ ค่ะต่อไปเราไปดูผลงานของพลายโค้กนะคะ ว่าจะได้เยอะหรือ จะได้หรือไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูผลงานของพลายโค้กนะคะ ตามต่อที่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีช่วงเช้าเอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากแม่ๆ FC ทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ติดตามกันคลิปหน้านะคะ